นี่เธอกำลังทำหน้ากวนประสาทกันอยู่สินะ
เมื่อขวาของบอสเพศหญิงเธอเคารพบอสมากแต่เกลียดลูกสาวของบอส ลูกสาวของบอส เธอไม่สามารถทนที่จะไม่แสดงสีหน้าออกมาได้ เธอทำตัวเหมือนผู้ใหญ่ แต่เธอเป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียในบ้านเกิดของเธอดังนั้นเก็บไว้เป็นความลับ
คุณพ่อไม่รู้เรื่องนี้
สักวันฉันจะทำให้เธอร้องไห้ ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตาม หา ฉันเนี่ยนะคะ บอดี้การ์ดของเธอน่ะ
อ่า ไม่นานมานี้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเด็กสาวมัธยมที่ถูกลักพาตัวแถวๆนี้ เมื่อไม่นานมานี้นะ ดูเหมือนพวกที่ลักพาตัวยังไม่โดนจับนะ ถ้ามิยาบิโดนลักพาตัวไปแล้วก็ มีข่าวลือว่าคนที่ลักพาตัวเป็นคนของแก๊งยามากาบิ เธอคือมือขวาของฉัน เพราะงั้นฉันจะฝากลูกสาวฉันไว้กับเธอ ขอร้องเถอะนะ เอริกา ดูแลมิยาบิที
รับทราบค่ะบอส ชิ ทำไมฉันต้องมาปกป้องเธอด้วย นี่ เธอคงจะให้ฉันทำงานที่ไม่มีประโยชน์ให้เธอใช่ไหมล่ะ หนูยังไม่ได้ถามอะไรคุณเลยนะคะ ถ้าจะบ่นก็ไปบอกคุณพ่อเถอะค่ะ เธอกำลังกวนประสาทฉัน
ได้งานได้เต็มที่
ถ้าคุณเป็นบริการดของฉัน อย่างน้อยก็ช่วยขับรถอย่างปลอดภัยด้วยค่ะ ถ้าเธอมีปัญหานัก ก็เชิญเปิดประตูแล้วออกไปได้เลยย่ะ ในฐานะสมาชิกขององค์กร ฉันต้องสุภาพกับบอสของฉัน ฉันต้องเชื่อฟังคำสั่งของเขา เธอเป็นลูกสาวของเขา แต่ว่าคุณช่วยแวะร้านสะดวกซื้อเพื่อซื้อบัตรไอทูให้หนูก่อนจะไปโรงเรียนได้ไหมคะ
นี่
โอ๊ย ไปซื้อเอง หนูลืมเอากระเป๋าตังค์มา เพราะงั้นหนูขอยืมเงินหน่อยนะคะ เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงได้ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีแบบนี้นะ
การโจมตีของเธอค่อนข้างประหลาด หมาป่าในคราบแกะ
ถ้าเธอไม่ใช่ลูกสาวของบอส ฉันจะกรีดหน้าเธอออก หนูจะทำให้คนร้องไห้ หนึ่งปีที่เหลือ ฉันถูกทำให้ร้องไห้ โดยผู้หญิงที่ฉันเกลียด ฉันไม่สนหรอกนะ ที่เธอไม่ชอบฉัน แต่อย่าทำเหมือนเป็นห่วงคุณพ่อของฉัน